เป็ดพะโล้แม่ประนอมนะครับ อันนี้อาหารอีสานนะครับ โคกวุ้นนะครับร้านนี้เลยนะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับใหญ่ขนาดนี้นะฮะ อันนี้ร้านกะเพรายี่เดียวนะครับ นี่ เฟรนช์ฟรายถั่วเหลือง
ถูกต้องครับผม
โอ้โหเพิ่งเคยเห็นนะครับร้านนี้แปลก ต้มต้มแซ่บนะครับร้านนี้ครับ อันนี้เป็นร้านข้าวหมกไก่นะครับ แล้วก็ข้าวคลุกกะปินะฮะ ร้านนี้อิสลามทานได้นะครับเจ็ดบาทสิบฟรีสอง ไก่ห้าบาทขายดีเลยทีเดียวเลยนะ ร้านนี้ อันนี้หอยทอดนะครับ อันนี้ไข่ปิ้งนะครับ ทอดมันกุ้งครับร้านนี้ อืมหัวปลาครับ เป็นลาบเป็ดนะครับลาบน้ำตกนะครับร้านนี้ นี่ครับร้านนี้หมูทอดนะฮะอันนี้เป็นโดนัททอดนะครับ หอมเลยครับร้านนี้ครับ ไก่ใต้น้ำนะครับโอ้ นี่ครับต้มแซ่บครับ ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเฮียเล็กแอดประชาอุทิศสามสิบสามนะครับ ก็อยู่ที่กทมนะฮะ ก็วันนี้ก็ จะพามาเดินดู ที่ขายของนะครับแล้วก็อาหารเยอะแยะมากมายนะครับ
ยับถ่าย YouTube เหรอครับ
ครับ
Yep. I have.
ก็อยู่ตรงนี้นะครับก็จะขายนะครับวันจันทร์พุธ แล้วก็วันเสาร์นะฮะ ก็เขาก็จะขายอยู่ประมาณ บ่ายสามโมงนะครับจนถึงประมาณสองทุ่มนะครับที่นี่นะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านเป็ดพะโล้แม่ประนอมนะครับ ร้านนี้มาจาก จังหวัดสมุทรสงครามเลยนะครับร้านนี้นะครับ ร้านมาขายแค่วันเดียวนะครับ มาวันอ่ามาวันทุกวันเสาร์นะครับมาเจอกันได้นะครับเป็ดละราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวละสี่ร้อยสี่สิบ อ่าครึ่งตัวสองร้อยยี่สิบเนาะ อันนี้ก็เป็นผัดไทยนะครับ ร้านนี้ขายถูกมากนะฮะยี่สิบบาทเองนะฮะ นี่ครับขายกันสามคนเลยครับ อันนี้อาหารอีสานนะครับ นี่ มีพวก ห่อหมกนะครับ มีลาบนะครับ
นี่แกงหน่อไม้
อันนี้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้สดค่ะ
ครับผมอันนี้ขายไงนะครับ
ถุงละสามสิบค่ะ
อ๋อ อันนี้สามสิบหมดเลยเหรอครับ
สามสิบหมดเลยจะเป็นเครื่องแกงไม่เครื่องห่อหมกยี่สิบหมดเลยค่ะ
ครับ โอ้ อันนี้ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวหมูนะครับ อ๋อนี่ยี่สิบบาทเอง โอ้ ขายไม่แพงครับของที่นี่นะครับ พิเศษสองอย่างสามสิบนะครับ ร้านนี้หม่าล่าสิบบาทนะครับ มีหลายอย่างให้เลือกเลยนะ นี่ใครที่ชอบ โคกวุ้นนะครับร้านนี้เลยนะ
ยังไม่วุ้นเลย
เย็นไม่ทัน เย็นไม่ทันนะครับ ขายดีจนเย็นไม่ทันนะครับร้านนี้ ขนมเบื้องครับ ขายไงครับ ขนมเบื้องครับ
ห้าค่ะสามกล่องร้อย
อ๋ออันนี้สามสามสิบห้าบาทนะครับ แล้วที่ร้านก็มีขนมโป้งเหน่งด้วยนะครับ มีถังแตก
สามห้าค่ะสามร้อย
โอ้ยอันนี้สามห้าแล้วครับ นี่ราคาสามห้านะครับ ขนมถังแตกยักษ์นะครับ แม่ตู้เนาะ ร้านนี้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับใหญ่ขนาดนี้นะฮะ ใหญ่จริงครับ อันนี้ร้านกะเพรายี่เดียวนะครับ นี่ <laughs> อันนี้เป็นน้องสาวคุณแบงค์เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผมปกติคุณ อ่ากะเพรายี่เดียวนี่เป็นของคุณแบงค์นะครับ ตอนนี้มีกี่ที่ครับตอนนี้
ตอนนี้มีทั้งหมดสี่ที่ค่ะ
มีสี่ที่เหรอครับ
มีที่ตลาดสามสามหนึ่งค่ะ แล้วก็ที่เดอะมอลล์ท่าพระแล้วก็ที่เจดีแล้วก็ที่ตลาดเมืองมาร์เก็ต
ตอนนี้ขึ้นขึ้นราคาแล้วเปล่าครับตอนนี้
ตอนนี้เป็นห่อละยี่สิบห้าบาท
ห่อละยี่สิบห้าบาท อันนี้ต้องเปลี่ยนชื่อร้านแล้วเปล่าครับเนี่ย <laughs> แล้วก็จะมี ไก่ กระเทียม อยู่อยู่ร้านมีสองเมนูใช่ไหมฮะ มาอุดหนุนก็ได้นะครับ
เป็นไฟไหมครับเขย่าก็มีพี่นะ
ขอเท่าไหร่ครับ
ห่อละยี่สิบห้าบาท
ไม่ถูกจ้าโอนได้ครับพี่โอนจ้า ทานนี้กลับบ้านได้จ้า
อันนี้อะไรครับผม
ปลาถั่วเหลืองจ้า
เฟรนช์ฟรายถั่วเหลือง
ถูกต้องครับผม
โอ้โหเพิ่งเคยเห็นนะครับร้านนี้แปลก
ใช่ครับผมเราขายตามมหาวิทยาลัยด้วยจ้า
โอ้โห อันนี้ทำมาจากถั่วเหลืองเหรอครับ
ถูกต้องครับผม
โอ้
แล้วก็เขย่าผงแล้วก็ราดชีสได้แยกกลับบ้านให้ได้จ้ะ
ร้านนี้ไม่ใช่มันฝรั่ง
ไม่ใช่มันฝรั่งครับผมเป็นถั่วเหลืองครับผม
โอ้ขายมากี่ปีแล้วนะครับ
เกือบสิบปีแล้วจ้ะ
ขายมาเกือบสิบปีแล้ว
ใช่ครับผมก่อนโควิดอีกครับผม
โอ้ขายมาก่อนโควิดนะ
เมื่อก่อนเราขายตามมหาวิทยาลัยด้วย
ครับ
ใช่ครับผม
โอ้
แล้วก็ต้องลงตลาดนัดด้วยเหมือนกัน
อันนี้ อันนี้คือเจ้าแรกของเมืองไทยหรือเปล่าฮะ
ไม่ครับผมไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ยิงสินค้าเป็นของทางเหนือแล้วเราเราเอามาเรามาประยุกต์เพิ่มครับผม
สินค้ามาจากทางเหนือ โอ้ครับผม
ใช่ครับผม
ไอเดียดีมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับปกติมันจะเป็นมันฝรั่งนะ
ครับผม ใช่ครับผม
โอ้ครับผม
อันนี้เป็นชีสดั้งเดิมสีเหลืองชีสข้าวโพดแล้วก็ชีสมันม่วงจ้ะ
ครับ
ใช่มีสามชีสครับผมเรามีสามชีสจ้ะ
โอ
ทุกตัวเป็นชีสหมดนะครับผม
้ ครับ
จ้า ขอบคุณที่แวะมาครับผมเราประยุกต์ขึ้นมาจ้า
นี่นะครับ สามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเนาะ
ใช่ครับผม
ครับผม
ชีสตัวเดียวชีสสองตัวแล้วก็ชีสสามตัวจ้า
ร้านคุณพี่อะไรนะครับ
เอ่อเป็นปลาถั่วเหลืองสวนนันจ้ะ
ครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ
ขอบคุณมากคร
ครับผมั
บ
เกี๊ยวไก่นะฮะ
อย่างเกี๊ยวไก่เห็ดหอมครับ ข้าวเปาะเปี๊ยะวุ้นเส้น
เกี๊ยวไก่เห็ดหอมเป่าเปี๊ยะวุ้นเส้นนะครับร้านนี้นะฮะ
ก็จะมีขนมปังเนยสด
อันนี้เป็นขนมปังนะครับ
ครับ
นี่ อ๋อเกี๊ยวนี่คือชุดชุดละสามสิบเหรอครับ
ใช่ครับชุดละสามสิบครับ
ปอเปี๊ยะสิบบาทนะฮะ
สิบบาทตั้งสิบบาท
ครับ
พวกนี้จะไม่ใส่ผงชูรสนะ
ไม่ใส่ผงชูรสด้วย
ครับ
โอ้ ร้านไม่ใส่ผงชูรสนะฮะ
ส่วนขนมปังผมก็จะใช้เป็นพวกเนยออร์แกนิกทำ
ครับ
ไม่ได้ใช้มาการีน
อ๋อไม่ใช้มาการีนด้วย
ครับ
โอ้ อันนี้ข้าวแตนนะครับ ข้าวแตน ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทหวานน้อยนะครับ
หวานน้อยหวานมาก
หวานน้อยหวานมาก
ไม่หวาน
อ๋อมีอยู่สามอย่างนะครับ แต่ว่าชุดละชุดละยี่สิบห้าบาทนะครับ ต้มต้มแซ่บนะครับร้านนี้ครับ อันนี้ขายไงครับเนี่ย
ขีดละสี่สิบบาทครับผม
ขีดละสี่สิบบาทโอ้ทุกอย่างเลยรวมได้นะฮะโอ้ แซ่บอีหลีครับร้านนี้ หอมมากครับหอมหอมเนื้อนะ อันนี้เป็นร้านข้าวหมกไก่นะครับ แล้วก็ข้าวคลุกกะปินะฮะ นี่น่าจะเป็นข้าวคลุกกะปินะครับ อันนี้ขายไงครับผม
กล่องละสี่สิบบาทค่ะ
อ๋อกล่องละสี่บาทสองเมนูที่กล่องละสี่สิบนะครับ เดี๋ยวให้ดูให้ชมบรรยากาศ ตลาดนะครับก็จะมีผักมีผลไม้มีอะไรนะครับ ไอติมโบราณแท่งละสิบสองบาทนะครับร้านนี้
ห่อกลับบ้านได้นะคะ
นี่สามารถห่อกลับบ้านได้นะครับ ร้านนี้อิสลามทานได้นะครับเจ็ดบาทสิบฟรีสองนะครับ อ๋อเป็นไก่เป็นไก่กับกุ้งนะครับ
ทำเองนะคะ
ทำเองด้วยนะครับ วันนี้ชาวก๊วยนะครับ ชาวก๊วยมีรากบัวนะครับ
ครับมีรากบัวมีแปะก๊วยมีพุทรา
ครับ
อย่างนี้สามสิบอย่างนี้ยี่สิบ
อืม
อย่างนี้ยี่สิบห้า
โอ้อันนี้ ไก่ห้าบาทครับ ไก่ห้าบาทขายดีเลยทีเดียวเลยนะ ร้านนี้ อันนี้หอยทอดนะครับ หอยทอด สี่สิบบาทนะครับกระทะกระทะร้อนนะฮะหอยทอดกระทะร้อนเนาะ ครับ นี่ อันนี้ไข่ปิ้งนะครับ ไข่ปิ้งทรงเครื่องเนาะร้านนี้
ไข่ปิ้งไหมคะแวะเลือกซื้อก่อนได้เลยค่ะ
ไม้ละยี่สิบห้าบาทนะครับร้านนี้
ไข่ปิ้งไหมคะเลือกซื้อก่อนได้นะคะ
อ๋อ ไข่อะไรนะฮะ
เป็นไข่เขย่าค่ะ
ไข่เขย่าเหรอฮะ
เขย่าทรงเครื่อง
โอ้ ตอนแรกมองนึกว่าเป็นไข่ข้าวนะอันเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะผมไม่แน่ใจนะคล้ายๆเนาะครับผมอืม ทอดมันกุ้งครับร้านนี้ สิบบาทนะครับสิบบาท อืม แล้วก็ร้านนี้เป็น กระเพาะปลานะครับ
ปลาไหมคะ
กระเพาะปลาสามสิบห้าบาทนะครับ ร้านนี้
ขอปลาร้อนๆเลยค่ะ
อืมกระเพาะปลาครับ
ขอปลาไหมคะร้อนๆค่ะ
ร้านนี้ก็คนรุมเหมือนกันนะครับ โอ้เป็นเป็นลาบเป็ดนะครับ เป็นลาบเป็ดเป็น ลาบน้ำตกนะครับร้านนี้
ของไผ่มักวัดมักวัดลาบเป็ดเนาะ
มาก่อนบอกได้นะคะ
ขายดีเลยทีเดียวนะครับร้านนี้ อันนี้เป็นลาบเป็ด
ดูพี่อยู่นะในยูทูบ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทครับผม
นี่ร้านนี้ ร้านนี้ห้าสิบบาทเองวันนี้เรามาเจอ
ติดตามพี่ผมคนชอบทำอาหารเนี่ย
มาเจอ เอฟ ซี ด้วยนะครับวันนี้
ผมก็เลยติดตาม
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับ
อ่ายังไม่มีตั้งเลยครับผม
ไม่มีชื่อร้าน
<laughs> ลาบเป็ดลาบเป็ดหนองคายครับผมลาบเป็ดนครพนม
อ๋อ ร้านลาบเป็ดหนองคายนะครับ
ครับผม บึงกาฬครับผม ติดกันเลย เนี่ยพี่ใหม่ๆแบบนี้เลยครับเนี่ย
นี่ แซ่บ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  นี่ห้าสิบบาทนะครับ
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทเต็มอิ่มกับข้าว
โอ้โหร้านนี้ สุดยอดครับน่ารับประทาน เป็นหัวหมูพะโล้นะครับ ไก่นะครับร้านนี้ อันนี้ต้มแซ่บเนื้อนะครับ ก็ <laughs> ขีดละสี่สิบนะครับ โอ้โหร้านนี้ สดๆร้อนๆเลยครับ จิ้งหรีดนะฮะ จิ้งหรีดไข่ จิ้งหรีดทองคำครับร้านนี้ ร้านนี้ข้าวเหนียวมูนนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงเหนียวมะม่วงนะครับ ก็เมื่อกี้ เอฟ ซี ว่าร้านนี้อร่อยมากนะครับ ก็ให้มาถ่ายลงให้หน่อยนะฮะ <laughs> นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับร้านนี้หมูทอดนะฮะ หมูเขียงทอดนะครับ ใหม่ๆเลยคุณผู้ชม ร้านนี้ก็คือข้าวแกงนะครับ อันนี้เป็นโดนัททอดนะครับ เคยชิมมาแล้วนะฮะ ทุกอย่างสิบบาทเนาะร้านนี้
สิบบาทค่ะ
ครับ มาทอดที่ร้านร้อนๆนะฮะใหม่ๆนะครับ อยู่นี่มาขายวันไหนบ้างครับที่นี่
จันทร์พุธเสาร์ค่ะ
อ๋อมาสามวันเลยเนาะครับผม รู้รู้สึกว่าจะมีอยู่สามสาขาหรือเปล่าครับ
มีสี่
สี่สาขาเหรอฮะโอ้ครับผมมีสี่สาขานะครับ ชื่อร้านอะไรนะครับ
บิ๊กโดนัททอด
บิ๊กโดนัททอดนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม ลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับร้านนี้ หอมเลยครับร้านนี้ครับ วอฟวอฟเฟิลนะครับร้านนี้ครับ ชิ้นละสามสิบนะครับ โอ้ชิ้นใหญ่มากเลยครับ หอมครับหอม
ครับขอบคุณครับ ทานขนมไหมครับ ทานขนมครับผมอันนี้จะมี
มีอยู่สามสี่ห้าหกหกไส้นะครับ
อันนี้ลูกเกดล้วนแล้วก็ลูกเกดฝอยทองลูกเกดข้าวโพด
อ๋อสามารถสามารถเลือกได้นะ
ลูกเกดล้วน
อ๋อลูกค้าสามารถเลือกได้นะ อ๋อนี่เราเราก็ทำแต่ละไส้แต่ละไส้ไว้ให้ลูกค้านะครับ
อย่างละสองไส้ไว้
อ๋ออย่างละสองไส้
ครับผม ขอบพระคุณนะครับ
นี่ลูกเกดกับมะพร้าวนะ ใส่แป้งลงไปอีกนะ นี่ครับ อันนี้คือเมนูอะไรครับผม
ไก่อบใต้น้ำครับ
ไก่ใต้น้ำนะครับโอ้อันนี้ขายไงครับผม
ละสี่สิบครับ
เนี่ยครับสี่สิบบาทครับคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ อันนี้คืออะไรครับ
ขาหมูอบใต้น้ำครับ
ขาหมูอบใต้น้ำนะฮะโอ้โหร้านนี้มีทั้งไก่มีทั้งหมูเลยนะครับร้านนี้ครับ นี่ครับต้มแซ่บครับ ขาหมูนะครับเนี่ย นี่ขายไงครับ
ละห้าสิบครับ
เนี่ยคุณผู้ชมห้าสิบบาท โอ้โหสดสดน้ำมันร้อนเนาะ โอ้แซ่บๆเลย นี่มาดูร้านนี้ครับ ไส้กรอกอีสาน ขายไงครับไส้กรอกนี่ครับ
ไม้สิบสองบาท
ไม้สิบสองบาทนะฮะ โอ้นี่
เป็นหมูล้วนหมูเส้น
อ่า
ย่างใหม่ๆร้อนๆเลย
ร้อนเลยครับ อันนี้เป็นอาหารอีสานนะครับ มากันได้ครับร้านนี้ โอ้มีสารพัดเลยนะครับ มีหอยมีปลานะครับ มี อึ่งมีเขียดนะครับ ร้านนี้
อึ้งไปยังไง
ไข่มดแดงก็มีครับ เนี่ยครับกบอึ่ง ลูกพวกก็มีครับ น้ำอ้อยครับร้านนี้ แก้วเล็กยี่สิบแก้วใหญ่สามสิบบาทนะครับ มีใช้เครื่องนะครับ ใช้เครื่องรีดนะฮะ
สดเลยจ้า
นี่ ร้านนี้ยำนะครับ เมนูยำนะครับร้านนี้ ลูกค้ารุมเลยครับ เป็นยำไม้นะฮะอันนี้ขายไงนะครับ
ไม้ละสิบบาทครับ
โอ้ยำไม้ละสิบบาทนะฮะ
สิบบาททุกอย่างยำฟรีครับ
ยำฟรีนะครับร้านนี้
ชาติจัดจ้าน
ครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ